บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำขนมเหนียวใบเตยกันจ้า ส่วนของน้ำเชื่อมนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือเดี๋ยวเราใส่แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ เราเริ่มเตรียมน้ำเชื่อมกันก่อนนะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ เกลือหมูจะใช้แค่หยิบมือเท่านั้นนะ นิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาตกทรายค่ะ จากนั้นยกขึ้นตั้งเตานะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ แล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้เลยนะคะ ไม่ต้องไปคนนะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ตอนนี้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยวางทิ้งไว้จนเขาเย็นสนิทเลยนะคะ เดี๋ยวหมูจะเตรียมทอดข้าวพองรอไว้ก่อนนะคะ น้ำมันใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ไฟกลางก็พอ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บนึง ส่วนข้าวพองที่ใช้นะคะ มันก็จะมาจากข้าวเหนียวตากแห้งเนาะ ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วค่ะ จะเป็นข้าวเหนียวที่กินกับส้มตำก็ได้นะคะ ซื้อร้านขายส้มตำมาแล้วก็เอามาตากให้แห้งเลยนะ ให้แห้งสนิทเลยค่ะ เนี่ยก็มายีๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดให้เขาพองค่ะ วอร์มน้ำมันแล้วนะคะ เราจะมาเทสดูนะคะ ว่าน้ำมันร้อนพร้อมใช้ไหมนะคะ หย่อนลงไปหน่อยนึง เนี่ยนะคะ เขาจะต้องแบบดีดขึ้นมาแบบนี้เนาะ แป๊บนึงแล้วก็ลอยขึ้นมาเลยนะคะ แบบนี้คือน้ำมันร้อนพร้อมใช้นะ คราวนี้หมูก็จะค่อยๆทยอยใส่ โรยทั่วๆนะคะ ระวังกระเด็นด้วยนะมันร้อน อันเนี้ยค่ะ เห็นปะ มันก็จะลอยตุ๊บป่องขึ้นมานะคะ แล้วก็คั่วหน่อยค่ะ ให้ทั่วๆ ลองให้แบบสีเหลืองหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ช้อนขึ้นเลย ระหว่างนี้นะคะ ก็ให้พี่ๆนะคะ ไปเตรียมกระดาษซับมันให้เรียบร้อยเนาะ เพราะถ้าน้ำมันไม่ร้อนนะคะ เขาก็จะไม่พอง แล้วก็จะไม่ค่อยกรอบนะคะ จะกลายเป็นแข็งไปเนาะ เอาแค่แบบพอขึ้นสีสวยๆนะคะ เพราะต้องเผื่อเดี๋ยวขึ้นมาก็จะเข้มอีกนิดนึงนะ ใส่กระดาษซับมันรอไว้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวพองของเราสีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราวางพักเอาไว้ให้เขาคลายร้อนก่อนเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ให้ใส่โหลใส่กระปุกอะไรก็ได้นะคะ ปิดให้สนิทค่ะ ไม่ให้อากาศเข้าเนาะ ก็จะกรอบอยู่ได้นานเลยนะคะ อันนี้ทำล่วงหน้าไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวหมูจะลองชิมให้ดู กรอบเลยเห็นไหม อร่อยเลยค่ะ มาเริ่มที่ส่วนผสมเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้แป้ง2ตัวค่ะ แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน เกลือ หัวกะทิก็ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ น้ำอุ่นค่ะ ส่วนใบเตยนะคะ วันนี้หมูจะใช้เป็นผงใบเตยสำเร็จแบบนี้ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นผงมาแบบนี้นะคะ ใช้ง่ายสะดวกเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งคั้นน้ำใบเตยต่อไปแล้ว เริ่มจากของแห้งก่อนเลยนะจ๊ะ แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน ผงใบเตย หอมมากๆเลยค่ะ เกลือ ผสมเข้ากันเลย สะดวกเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งคั้นน้ำใบเตยแล้วนะคะ สามารถดัดแปลงนะคะ เป็น ผงอย่างอื่นก็ได้นะ เช่นมันม่วง ผงเผือกฟักทองอะไรก็ได้นะคะ แครอทมีหมดเนาะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเตรียมในส่วนของสดนะคะ ให้เสียเวลาค่ะ ขุดหลุมตรงกลางไว้นะจ๊ะ น้ำอุ่นนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ น้ำอุ่นเราจะทยอยใส่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะใส่หัวกะทิลงไปก่อน ปริมาณอัตราส่วนของน้ำที่เตรียมไว้นะคะ อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะ สาเหตุมาจาก ความชื้นในแป้งอะค่ะ แป้งเก่าแป้งใหม่เนาะ ก็อาจจะมีความชื้นไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวให้เราสังเกตเนื้อแป้งเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆเติมไปก่อน หมดแล้วนะ ถ้าน้ำตามอัตราส่วนหมดแล้ว แล้วยังรู้สึกว่าเขาแห้งไปนะคะ ก็ให้เราทยอยเติมได้อีกนะคะ เวลานวดนะคะ ใช้อุ้งมือตรงนี้นวดก็จะมีน้ำหนักดีขึ้นนะคะ นวดให้แป้งเนียนเลยค่ะ ลักษณะของแป้งที่ได้นะคะ ก็คือเขาจะเนียนนะคะ แล้วก็นุ่มมือค่ะ แล้วก็ไม่ติดกับขอบกระมังเนาะ แต่ถ้าแป้งใครแห้งนะคะ อาจจะเจอแบบแป้งเก่ามานะคะ ก็ ให้หยอดน้ำนะคะ หรือหัวกะทิก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ค่อยๆเติมทีละหน่อยค่ะ แล้วก็นวดต่อสังเกตดูว่าให้แป้งเขานุ่มมือนะคะ ลักษณะของแป้งที่ได้นะคะ ต้องมีลักษณะเนียนนะคะ แล้วก็นุ่ม นุ่มมือแบบนี้เลยนะ แล้วก็ไม่ติดกับขอบกระมังนะคะ ก็เป็นนั้นว่าใช้ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำเอาไว้รอก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้มแป้งค่ะ และอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือตัวมะพร้าวค่ะ ที่เราจะมาคลุกขนมนะ วันนี้หมูจะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นแบบนี้นะคะ โรยเกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะนะ แล้วก็คลุกให้ทั่วค่ะ ถ้าใครทำเยอะๆทำขายนะคะ แนะนำว่าให้นำไปนึ่งก่อนค่ะ ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ ให้มะพร้าวเขาสุกก่อนน่ะเขาจะได้อยู่ได้ทนๆนะคะเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนจะได้ไม่เสียเร็ว แต่ถ้าเกิดใครทำทานที่บ้านนะคะทำไม่เยอะอย่างวันนี้นะคะเดี๋ยวหมูจะเอาเข้าไมโครเวฟค่ะ โอเคไหมเข้าไมโครเวฟก็ได้สักประมาณ5นาทีนะคะ 3-5 นาทีก็ใช้ได้แล้ว แป้งที่เสร็จแล้วนะคะพยายามอย่าให้โดนลมนะคะไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเขาจะแห้งเนาะ วิธีขึ้นรูปนะคะมี2แบบเนาะแบบนี้ก็คือหยิบเอานะคะตาม อะไรอะกะเอาแล้วกันเนาะประมาณนี้นะคะ เขาจะค่อนข้างแบนๆนิดนึงนะคะไม่ได้แบบกลมบล็อกๆนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็รอให้แป้งเขาสุกนะคะแป้งเขาสุกก็คือ เขาจะลอยขึ้นมาเนาะ ตอนแรกตั้งให้น้ำเดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดปุ๊บใส่ตัวแป้งลงไปค่ะเราก็เบาไฟนิดนึงนะคะให้เขาค่อยๆสุกอะค่ะเห็นไหมเริ่มจะลอยแล้ว เนี่ยมีบางอันนะคะเริ่มลอยแล้ว ก็รอสักครู่ค่ะ ลอยหมดแล้วนะพอเขาลอยแล้วนะคะปล่อยให้เขาสุกอีกสักครู่หนึ่งอะค่ะอย่าเพิ่งรีบตักขึ้นนะจ๊ะประมาณสัก 2-3 นาทีก็ได้ค่ะ พอได้แล้วคราวนี้เราก็ช้อนขึ้นเลยนะ นำมาใส่ใน มะพร้าวของเราเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะคลุกมะพร้าวเลยตอนที่ตัวเขายังร้อนๆอยู่แบบนี้เนาะคลุกตอนที่เขายังร้อนๆอยู่เลยค่ะมะพร้าวมันจะได้ติดสวยๆเนี่ยพอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ไปจัดใส่จานใส่กล่องได้เลยค่ะ อ่ะ ไหมประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าจะให้ทำเร็วๆนะคะ เวลาที่เราทำขายอ่ะมาปั้นทีละก้อนก็อาจจะช้าเสียเวลานะเราก็หยิบมาก้อนนึงเลยค่ะคลึงให้มันเป็น ท่อนประมาณเท่าๆกันค่ะ แล้วเราก็ตัด มันก็จะเร็วขึ้นหน่อยนะคะ น้ำเราร้อนอยู่แล้วเราก็ใส่โลด เนี่ย คือมันจะเล็กบ้างใหญ่บ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะกะเอาดูนะคะ ช่วยได้หมูว่ามันก็เร็วขึ้นได้ประมาณนึงเลยแหละ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อันนี้หมูขอแบ่งมาเป็นจานเล็กหน่อยนะคะ โรยข้าวพองราดด้วยน้ำเชื่อมหอมๆน่าทานมากๆเลยค่ะ แป้งนุ่มเหนียวจริงๆ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ
ลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆ ไว้พบกันในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ